สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยสบายนิดนึงเนาะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจร มีชื่อว่า Magic School นะคะ ทุกคนก็ Physical นะคะ ทุกคนเข้าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆ skin เนี่ยจะมีเป็น skin สจวตกับเคนนะคะ แล้วก็ skin อื่นๆจะมีเป็นแอดเนสมูหลานอ่ะแล้วก็จะมีซิเนเทียแล้วก็ซานิดข้างล่างนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็จะมีสรุปราคาให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนก็สำหรับร้านค้าพเนจรนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ สองถึงหก มิถุนายนนี้นะคะ ก็ สี่ วัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ คือเราได้คำนวณราคาอะไรมาแล้วแหละ คือคุ้มเลยแหละสำหรับร้านค้าพเนจรรอบนี้นะคะ ซึ่งถามว่าทำไมมันคุ้มนะคะ มันมี skin ระดับ Magic School ซึ่ง
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
Magic School เนี่ยอย่างต่ำเลยนะคะ ต้องมี สามร้อยถึงหกร้อย นะ ก็อยู่ค่อนข้างในแบบราคาปกตินิดนึงเนาะ ก็สำหรับตาลเชิญ skin นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมืออาจจะออกเป็นอันสุดท้ายเนาะ แล้วก็ตาลเชิญ skin สายลมฟ้าก็แอดเนสกับมูหลาน เอ้ยแอดเนสกับทูเลนนะคะ เออพูดผิดเนาะต้นคลิป แอดเนสกับทูเลนนะคะ อยู่ฝั่งขวามือข้างล่างจะเป็นซานิสกับซิเนเทียนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะว่า skin เนี่ยควรเลือกตัวไหนถึงจะคุ้มนะสำหรับอันนี้นะคะ skin ตาตาเชิญ skin physical เนี่ยก็คือ เอ่อก็เลือกตัวไหนก็ได้นะที่ท่านผู้ชมชอบ แต่ถ้าเป็นเราเลือกนะ เราอาจจะเลือกเป็นตัวเคนนะคะ เพราะว่าสจวตค่อนข้างที่จะมาบ่อยเนาะ แต่มันก็มาพอๆกันแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นทูเลนกับแอนเนสนะคะ แนะนำให้เลือกเป็นทูเลนนะคะแอนเนสมาบ่อยเนาะ แล้วก็ ข้างล่างแนะนำให้เลือกเป็นซานิสนะคะ ซานิสไม่ค่อยมาแล้วก็ซินเทียเนี่ยเผลอๆมีแจกฟรีด้วยนะ เออ ก็ถือว่าก็โอเคอยู่ skin ถาวรนะคะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่ะ ทุกคนสามารถกดสุ่มตรงนี้ได้ <laughs> ซึ่งเรามีอยู่สี่คูปอง แต่จริงๆเราอ่ะมี skin ครบหมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มาสุ่มอะไรให้ดูเนาะ อ่ะ ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะสำหรับราคา skin นะคะ skin ที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ สองเก้าเก้า นะ ซึ่ง skin แรก สองเก้าเก้า นะคะ น่าจะออกเป็นอันข้างล่าง อันนี้ที่จะเป็นตาลเชิญ skin พิเศษข้างล่างนะคะ ทุกคน เออ แล้วก็ skin ที่สองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าสี่แปด นะคะ ห้าร้อยสี่สิบแปด คูปองตรงนี้นะคะ เราคิดว่า skin ที่สองเนี่ยน่าจะออกเป็นตาลเชิญของ skin ลมสายฟ้าของแอนเนสกับทูเลนนะคะ แล้วก็ skin ที่สามนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด นะคะ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ปองนะคะ ทุกคนก็จะอาจจะออกเป็นฝั่งซ้ายมือเนาะ เป็นตาลเชิญ skin แบบ physical อะไรประมาณนี้นะ ถามเรานะว่าคุ้มไหม ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะคะ แต่ร้านค้าพเนจรเนี่ย มันสำหรับคนที่แบบ ไม่ค่อยมี skin อะทุกคนแนะนำว่าแบบควรสุ่มเหมาอะคนที่แบบไม่มี skin ทั้งกระดานอะไรเงี้ย คือควรสุ่มเหมานะเว้ย มันจะดีมาก เพราะว่า หนึ่งพันสี่สี่สิบ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ก็ตกเฉลี่ย skin แล้วแบบ สามร้อยนิดๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่แพงนะ แล้วก็ skin อี skin ระดับ Magic School เนี่ย ถ้าไปสุ่มเองเนี่ย อาจจะมีแบบสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ยก็มีนะ เออ แต่อันนี้แนะนำว่าควรเหมานะคะสำหรับใครที่จะสุ่มเนาะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีเป็นกล่อง skin ขั้นสูงนะคะ จะเป็น skin ระดับ Ultimate เหมือนเดิมนะคะสำหรับ เปอร์เซ็นต์ skin ถาวรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ บอกเลยนะว่าออกยากมาก แนะนำว่าอย่าสุ่มแล้วกัน แนะนำว่าอย่าสุ่มอ่ะ แบบเก็บคูปองเนี่ยเอาไปเล่นกิจกรรมอื่นๆดีกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่แบบ ไอ ดี แบบ ไอ ดี ไก่ๆ ไอ ดี แบบใหม่ๆเงี้ยเอามาสุ่มอาจจะออกนะ เออ ก็ลองลุ้นกันดู สามคูปองนะคะ แต่ skin ส่วนมากที่เอามาขายลดราคาเนี่ยก็จะขายประมาณเท่าไหร่วะ หกร้อยเก้าสิบปองอะไรประมาณนี้นะคะ เออ อะ ตอนนี้มีอยู่ สามคูปองพอดี เดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดู อ่า ตอนนี้นะคะ ก็ได้กล่องกันมาไปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันนะคะ ว่าจะได้เป็นอะไร โอเคค่ะ ตอนนี้ เหมือนโปรแกรมอาจจะค้างๆไปแล้ว เราได้เป็นเพชรมานะคะ บอกแล้วอย่าไปสุ่มเลยทุกคน <laughs> เก็บตังค์ไว้เล่นกิจกรรมอื่นดีกว่าที่แบบมันเห็น skin จริงๆอะอะไรเงี้ย ไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ร้านค้าพเนจรก็เชียร์นะสำหรับคนที่ไม่มี skin แล้วก็อยากแนะนำเหมาอะเออ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราวันนี้ด้วย คือเราป่วยแล้วไม่อยากพูดเยอะนะ ไปละบ๊ายบาย